ตอนที่ สิบเก้า อเวจียเยียบ ในห้องโถงเทพ สมบัติยังคงสภาพไม่ต่างจากทุกครั้งที่จี้หนิงผ่านเข้ามา อาวุธ และของวิเศษล้ำค่าล่องลอยสูงขึ้นไปในอากาศเหนือพื้นห้อง ทุกชิ้นล้วนปรากฏระลอกพลังอันกล้าแกร่งเปล่งประกายเจิดจ้า หากไม่ใช่ระหว่างพวกมันและพื้นห้องถูกกั้นแบ่งพิทักษ์ไว้ด้วยข่ายมนตรา เพียงคลื่นพลังเหล่านี้ก็สามารถบดขยี้ร่างและวิญญาณของเขาให้ดับสูญภายได้ภายในพริบตา ตอนนี้เจ้าสามารถเลือกสมบัติวิเศษอันดับพิภพที่เจ้าต้องการได้เลย หมี่ยักษ์สีเหลืองกล่าวพลางจ้องมองมาที่จี้หนิง จงตั้งใจคิดให้รอบคอบกว่าครั้งก่อนที่เจ้าเลือกสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ แม้เจ้าสามารถก้าวพ้นจากระดับตำหนักม่วงขึ้นสู่หมื่นดาราร่วมสำแดงในเวลาอันสั้น แต่จะต้องใช้เวลาอีกเนิ่นนานกว่าจะสามารถเลื่อนขึ้นสู่ระดับจักรวาลแรกกำเนิดอย่างแน่นอน จี้หนิงรวบรวมสมาธิรับฟังอย่างตั้งใจ แน่นอนว่าเมื่อพลังการฝึกฝนยิ่งสูง ส่งการจะบรรลุสู่ระดับถัดไปยิ่งเป็นเรื่องยากเย็น การเลือกสมบัติวิเศษและอาวุธคู่มือก็เป็นเช่นเดียวกัน หมี่ยักษ์กล่าวสืบต่อ เจ้าคงพบแล้วว่าสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ทั้งสามชิ้นที่เจ้าเลือกไปก่อนหน้านี้ กลับกลายเป็นไร้ค่าในเวลาอันรวดเร็ว ครั้งนี้จี้หนิงพยักหน้าติดต่อกันอย่างลืมตัวในสมบัติทั้งสามชิ้น ค่ายกลมังกรโลกันปิดสวรรค์ถูกขายทิ้งไปตั้งแต่ตอนที่เขาเพิ่งเดินทางถึงนครไร้ระลอก เก้ากระบี่พลังหยาง ถูกแทนที่ด้วยเก้ากระบี่อุดรธาราที่เขาได้รับจากการต่อสู้ที่เทือกเขาจองจำ ส่วนกระบี่ไร้ลักษณ์ประหารมาร ปัจจุบันก็ยากจะหาโอกาสใช้ออก เนื่องจากวิธีปกปิดร่องรอยที่เหมาะสมกับมันที่สุด คือส่งลงไปลอบจู่โจมจากใต้พื้นดิน ในขณะที่การต่อสู้ของผู้ฝึกฝนระดับสูงมักเกิดขึ้นที่กลางอากาศ เมื่อเจ้าผ่านการทดสอบในด่านที่สามของห้องโถงเทพสงคราม ทั้งยังมีวี่แววที่จะบรรลุขึ้นสู่ระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงในกายาเทพอสูร ก็เท่ากับว่าเจ้ามีโอกาสที่จะได้รับสมบัติวิเศษอันดับพิภพ หรือของวิเศษที่เทียบเท่าทั้งสิ้นสามชิ้น จงตั้งใจเลือกให้ดี พวกมันล้วนเป็นของล้ำค่าที่แม้แต่เหล่าผู้ทรงอิทธิพลแห่งจักรวรรดิเซี่ยก็ยังไม่แน่จะมีในครอบครอง หมียักษ์กล่าวย้ำอีกครั้ง จี้หนิงพยักหน้ากระทั่งสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ขั้นสูงสุดยังยากที่จะพบเจอ สมบัติวิเศษอันดับพิภพขั้นสูงสุด ย่อมหายากยิ่งกว่าอีกหลายเท่า เขาไม่เพียงโชคดีที่มีสิทธิ์ได้รับมัน แต่ยังสามารถเลือกสมบัติวิเศษที่เหมาะสมกับแนวทางวิชาฝีมือของตนได้ตามใจชอบอีกด้วย หมียักษ์กวาดอุ้งเท้า ส่งหนังสือเล่มหนาที่หน้าปกจารึก อักษรเทพอสูรเป็นคำ สมบัติวิเศษ ให้ลอยไปทางจี้หนิง นี่กลับดูคล้ายหนังสือเล่มเดิมที่บันทึกรายการสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์เอาไว้ จี้หนิงเงยหน้าขึ้นสอบถาม ย่อมเป็นเช่นนั้นไม่เพียงแต่รายการสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ และอันดับพิภพ รายการสมบัติวิเศษอันดับสวรรค์ อันดับเซียน หรือแม้กระทั่งอันดับหยาง พิสุทธิ์ก็ถูกข้ารวบรวม คัดเลือก และบันทึกลงในหนังสือลักษณะเดียวกันนี้ด้วยตนเอง ผู้อาวุโสเช่นนั้น สมบัติวิเศษชิ้นใดที่เหมาะสมกับข้าที่สุด จี้หนิงรีบเอ่ยถามขึ้นเมื่อยืนยันจนมั่นใจว่าหมียักษ์สีเหลือง เป็นผู้ล่วงรู้ถึงคุณลักษณะของสมบัติวิเศษแต่ละชนิดดีที่สุด เขายังจดจำเหตุการณ์เมื่อครั้งที่มันแนะนำก้าวกระบี่พลังหยางได้เป็นอย่างดี ในครั้งนี้มีสมบัติและของวิเศษจำนวนไม่น้อยที่เข้าข่ายเหมาะสมกับเจ้า ข้าขอแนะนำให้เจ้าอ่านและทำความเข้าใจกับพวกมันด้วยตนเองก่อน เมื่อได้ยินเช่นนั้น จี้หนิงย่อมไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากทอดถอนใจแล้วก้มหน้าลงอ่านหนังสือเล่มหนาในมือ ทว่ายิ่งพลิกอ่านดวงตาของเขาก็ยิ่งทอประกายแห่งความต้องการ จี้หนิงเคยเข้าสู่ภูเขาสมบัติสวรรค์เพื่อค้นหาสมบัติวิเศษอันดับพิภพที่ตนสามารถซื้อหาตลอด จนได้พบเห็นสมบัติล้ำค่าที่เพียงจัดแสดงให้ชมดูโดยไม่ยินยอมขายออกไปของพวกมัน แต่ต่อให้เป็นสิ่งของล้ำค่าหายากไม่กี่ชิ้นเหล่านั้นที่ถูกวางไว้เพื่อสร้างความแตกตื่นเลื่อมใสจากฝูงชน พวกมันอย่างมากที่สุดก็ทรงพลังเทียบเท่าสมบัติวิเศษในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นเอง เกล็ดทองคำเสวียนอู่ เรือเหาะอันดับพิภพขั้นสูง สามารถเหาะเหินขึ้นสู่ท้องนภาตลอดจนชำแรกลงพสุธาและวารีด้วยความรวดเร็วที่เทียบเท่ากับเรือเหาะอันดับสวรรค์ทั่วไป นอกจากนี้สาเหตุที่มันถูกตั้งชื่อตามสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เสวียนอู่ก็เนื่องเพราะมันมีความแข็งแกร่งถึงระดับที่สามารถต้านการจู่โจมในระดับจักรวาลแรกกำเนิดได้ ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก จี้หนิงพึมพำกับตัวเองในใจ แม้แต่เรือเหาะที่เพียงจัดแสดงไม่ยินยอมขายในภูเขาสมบัติสวรรค์ก็มีความรวดเร็วเพียงเท่านี้เอง ซ้ำยังไม่มีพลังป้องกันอันเข้มแข็งเทียบเท่า ถึงแม้จี้หนิงจะเกิดความจกตะลึงเลื่อมใส แต่เขายังไม่กล้านำเอาโอกาสในการเลือกสมบัติวิเศษจำนวนน้อยนิดของตนไปใช้กับเรือเหาะลำหนึ่ง ตะเกียงหัวใจ อัคคีธรณี ก้อนหิน รูปตะเกียง ซึ่งเป็นของวิเศษตามธรรมชาติที่ยากจะพบ คุณสมบัติพิเศษของมันคือสามารถใช้ในการบ่มเพาะอัคคีธรณีให้เป็นอัคคีชั้นที่หนึ่งภายในระยะเวลาเพียงสิบปี ตะเกียงหัวใจอัคคีธรณี ถึงแม้สมบัติวิเศษในรายการที่เขาผ่านตามาก่อนหน้านี้จะสร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก แต่ของวิเศษชิ้นนี้กลับบันดาลให้จี้หนิงแทบตัดสินใจเลือกมันในทันที ข้าจะเลือกมันเลยดีไหมนะ อัคคีธรณีชั้นที่หนึ่งสามารถทำร้ายกระทั่งนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดให้รับบาดเจ็บ แต่ว่าข้าจะต้องใช้เวลาบ่มเพาะไปอีกสิบปี ยังคงแล้วกันไปเถอะภายในระยะเวลาสิบปีข้างหน้า ทั้งประกายชาติเก้าชั้นฟ้าและเพลงกระบี่ของข้าสมควรรุดหน้าไปไกลกว่านี้มากนัก เมื่อถึงตอนนั้นอัคคีธรณีชั้นที่หนึ่งไม่แน่ว่าจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้ว ในที่สุดเขาก็ตัดใจจากมันเมื่อสิบปีก่อน เขายังเป็นเพียงเด็กน้อยที่ไล่ล่าท้าประลองกับอสรพิษฟ้าคราม แต่สิบปีให้หลังเขาสามารถสังหารยอดฝีมือระดับปรมาจารย์หมื่นสำแดงได้แล้ว ดังนั้นถึงแม้อัตราการบรรลุของเขาอาจจะเชื่องช้าลงเนื่องจากความยากลำบากที่เพิ่มสูงขึ้นตามระดับชั้นของพลังฝีมือที่สูงขึ้น แต่จี้หนิงยังคงมั่นใจว่าสิบปีข้างหน้าเขาจะสามารถก้าวกระโดดขึ้นไปได้อีกหลายขั้นอย่างแน่นอน ถึงแม้จะน่าเสียดาย แต่อัคคีธรณีก็ไม่ใช่ท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดของข้า อย่าว่าแต่หากเร่งบำรุงเพียงอัคคีธรณีจนล้ำหน้าน้ำแข็งโลกันไกลเกินไป บงกฎชวารีอัคคีจะขาดความสมดุลแล้ว จี้หนิงกลั้นใจคิดต่อ ถึงจะไม่มีของวิเศษชิ้นนี้ แต่ข้ายังสามารถอาศัยน้ำแข็งบรรพกาลและแก่นบัวอัคคีค่อยๆหล่อเลี้ยงพลังวารี และอัคคีขึ้นไปถึงชั้นที่สี่หรือชั้นที่ห้าได้อย่างสมดุล จี้หนิงพยายามเกลี้ยกล่อมปลอบโยนตนเองอยู่ในใจขณะที่บังคับสายตาและสมาธิให้กลับมายังรายการในหนังสือสีดำอีกครั้ง รายชื่อของสมบัติวิเศษชิ้นแล้วชิ้นเล่าไหลผ่านสายตาของจี้หนิงราวกับสายน้ำ สมบัติวิเศษอันดับพิภพที่เคยเป็นสุดยอดวัตถุในฝันเมื่อครั้งก่อนออกเดินทางกลับกลายมาเป็นข้าวของอันดาดดื่นหลังจากที่วิสัยทัศน์ของเขากว้างไกลยิ่งขึ้นในช่วงเวลาหลายปีให้หลัง ทว่าเช่นนั้นกลับยิ่งขับเน้นคุณค่าอันโดดเด่นของสมบัติวิเศษที่นักพรตสามชีวิตตกทอดไว้ให้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สมบัติแต่ละชิ้นต่อให้ทอดตาทั่วจักรวรรดิเซี่ยก็เกรงว่าคงไม่อาจพบเจออีกแล้ว น่าเสียดายที่จี้หนิง เพียงสามารถเลือกได้มากที่สุด เพียงอันดับละสามชิ้นเท่านั้น ม่านหมอกพิษร้าย สมบัติป้องกันตนอันดับพิภพขั้นสูงสุด ค่ายกลร้อยพิษกักเซียน ค่ายกลอันดับพิภพขั้นสูง คันช่องน้ำแข็งโลกัน ของวิเศษตามธรรมชาติที่ช่วยให้สามารถเพาะสร้างน้ำแข็งโลกัน ชั้นที่หนึ่งได้ในเวลาสิบปี ทันทีที่สังเกตเห็นจี้หนิง ต้องรีบกล่าวโอดครวญ เหตุใดผู้อาวุโสจึงไม่จัดตะเกียงหัวใจ อัคคีธรณีและคันช่องน้ำแข็งโลกัน ไว้ร่วมกันเป็นหนึ่งรายการล่ะ หากเป็นเช่นนั้นข้าคงเลือกพวกมัน โดยไม่ต้องใคร่ครวญให้ลำบากใจ จัดรวมเป็นหนึ่งรายการเหรอ หมียักษ์จ้องตอบกลับมา เจ้าย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า อัคคีธรณีและน้ำแข็งโลกัน ส่วนใหญ่ล้วนพัฒนาขึ้นไปได้ถึงชั้นที่สองเป็นอย่างมาก หากผู้ใดสามารถพัฒนาพวกมันขึ้นไปจนถึงชั้นที่หนึ่ง การจะบ่มเพาะต่อเนื่องจนถึงระดับอัคคีฟ้าและวารีฟ้าย่อมไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าอัคคีฟ้าร้ายกาจรุนแรงเพียงใด บอกตามตรง ข้าไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเจ้าจะมีโอกาสได้เห็นของวิเศษชิ้นใดชิ้นหนึ่งในสองชิ้นนี้ ภายนอกนิเวศใต้วารี จี้หนิงหมดคำจะพูดต้อตอบ อย่าว่าแต่พบเห็นเลย กระทั่งได้ยินเขายังไม่เคยได้ยินผู้ใดกล่าวถึงพวกมันมาก่อน ของวิเศษตามธรรมชาติเหล่านี้ไม่มีผู้ใดสามารถจัดสร้างเลียนแบบขึ้นมาได้ ต่อให้ค่ายสำนักหรือชาติตระกูลใดมีพวกมันไว้ในครอบครองก็ย่อมต้องปกปิด เป็นความลับ ไม่ยินยอมแพร่งพรายต่อบุคคลภายนอกอย่างเด็ดขาด นี่เป็นเพราะข้าเห็นว่าเจ้าเพาะสร้างอัคคีธรณีและน้ำแข็งโลกันอยู่ในร่าง ค่อยยืดขยายขอบเขตให้เจ้าสามารถมองเห็นพวกมันในโอกาสการเลือกครั้งแรกนี้ หมียักษ์สีเหลืองกล่าวสืบต่อ บอกต่อเจ้านอกจากของวิเศษสองสิ่งนี้ แล้วยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่ข้าจงใจเพิ่มลงไปให้แก่เจ้าเป็นกรณีพิเศษ มันกล่าวถึงตรงนี้ประจวบกับที่จี้หนิง พลิกอ่านหนังสือสีดำไปจนถึงหน้าที่สามจากท้ายเล่ม ทำให้จี้หนิงรีบรวบรวมสมาธิอ่านอย่างตั้งอกตั้งใจ เก้ากระบี่อเวจียเยียบ สมบัติวิเศษอันดับพิภพขั้นสูงสุดที่หลอมตีขึ้นจากเหล็กกล้าจันทราอเวจียเยียบอันสูงค่า จนเป็นกระบี่วิเศษจำนวนเก้าเล่ม ทั้งเก้าเล่มล้วนเป็นสมบัติวิเศษอันดับพิภพขั้นสูงสุดเหรอ ดวงตาของจี้หนิงเบิกกว้างอย่างน่ากลัว นี่ไม่ใช่ ขั้นสูงสุดที่ถูกประเมินโดยภูเขาสมบัติสวรรค์ หากแต่เป็นการประเมินของนักพรตสามชีวิตผู้เข้มงวด เก้ากระบี่พลังหยางที่จี้หนิงเลือกออกไปก่อนหน้านี้ ถูกระบุโดยหนังสือสีดำว่าเป็นสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ขั้นสูง แต่ต่อมาภายหลังเมื่อเขานำพวกมันไปประเมินที่ภูเขาสมบัติสวรรค์ค่อยพบว่า แต่ละเล่มล้วนถูกตีค่าเป็นสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ขั้นสูงสุด ในตอนแรกข้ายังลังเลว่าจะแยกกระบี่ทั้งเก้าออกจากกัน และนำมาใส่ไว้ในรายการที่เจ้าจะเลือกเพียงเล่มเดียวดีหรือไม่ แต่แล้วข้าค่อยคิดได้ว่าคงไม่มีเจ้านิเวศคนใดในอนาคตเลือกกระบี่วิเศษเพียงเล่มเดียว ท่ามกลางของวิเศษล้ำค่าชิ้นอื่นอย่างแน่นอน ข้าจึงตัดสินใจรวมพวกมันเข้าเป็นชุดเดียว หมียักษ์ส่ายหน้าเล็กน้อย ซึ่งความจริงข้าสมควรเก็บมันเอาไว้จนกว่าจะถึงโอกาสการเลือกครั้งที่สามของเจ้าค่อยนำออกมา แต่เพราะข้าไม่อาจตัดใจที่จะเห็นเจ้าต้องตายที่ภายนอก จึงได้แต่หลับตาข้างหนึ่ง อนุญาตให้เจ้าเลือกมันได้ตั้งแต่ในครั้งแรกนี้ ตะเกียงหัวใจ อัคคีธรณีคันฉ่องน้ำแข็งโลกัน ก้าวกระบี่อเวจียเยียบ เจ้าจงตัดสินใจเลือกได้แล้ว